ผมกับเพื่อนๆอีกสี่คน เติ้ล เบน หนุ่ม แล้วก็ฟิล เราเป็นกลุ่มที่ชอบออกทริปแคมป์ป่า ไม่ได้ถึงขั้นนักผจญภัยมืออาชีพอะไร แต่ออกแนวพวกชอบธรรมชาติ อยากหาความสงบ อยากหนีจากเมืองใหญ่บ้าง ตอนนั้นเป็นช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ อากาศกำลังดี ฝนเพิ่งสา ป่าเริ่มเขียวชอุ่ม เราเลยตกลงกันว่าจะไปแคมป์ที่อุทยานแห่งชาติทับลาน พอได้ข่าวว่าช่วงนั้นมีน้ำตกหลายแห่งเปิดให้เที่ยว และคนไม่เยอะมาก ตอนนั้นเราคุยกันในร้านกาแฟครับ ฟิลเป็นคนพูดขึ้นก่อนว่า เออมึง เคยได้ยินไหมทับลานอ่ะมันมีจุดกางเต็นท์ใหม่ ที่ลึกเข้าไปในเขาอะเห็นว่าเงียบดีมาก เติ้ลก็เสริมว่า ของจริงเลยเหรอวะ ที่แบบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยน่ะ ฟิลพยักหน้า ใช่ นั่นแหละ อยากไปลองดู ผมจำได้เลย ตอนนั้นในใจแวบแรกผมก็ลังเล เพราะผมไม่ค่อยโอเคกับการเข้าไปในที่ลึกมากๆแบบนั้น แต่เพราะเพื่อนทั้งกลุ่มเหมือนจะตื่นเต้นกันหมด ผมเลยจำใจโอเคไปด้วย วันออกเดินทางเรามาถึงอุทยานตอนเช้าๆ เจ้าหน้าที่เวรประจำที่ด่านตรวจตอนนั้น เป็นชายวัยกลางคนใส่ชุดกรมป่าไม้ เขามองกลุ่มเราพร้อมยิ้มบางๆ แล้วพูดขึ้นว่า ไปตั้งแคมป์กันเหรอครับ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะ ระวังหน่อยนะ ป่าลึกช่วงนี้อากาศชื้น เดินทางลำบาก ผมก็ยกมือไหว้ขอบคุณแล้วบอกว่าจะระวัง ตอนนั้นเขาก็เขียนบันทึกชื่อกลุ่มเราไว้ แล้วพูดอีกประโยคนึงว่า อย่าออกนอกเส้นทางนะครับ โดยเฉพาะหลังพระอาทิตย์ตก ป่านี้มันไม่เหมือนป่าทั่วไป ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเขาพูดขู่ไว้เฉยๆ แต่ตอนหลังเราถึงเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเตือนแบบนั้น เราเดินทางเข้าไปถึงจุดตั้งแคมป์ประมาณบ่ายสองกว่า บริเวณนั้นสวยมากครับ อยู่ใกล้ธารน้ำเล็กๆ มีเสียงน้ำไหลตลอดเวลา รอบๆมีต้นลานขึ้นเต็มไปหมด สมกับชื่อทับลานจริงๆ ฟิลกับหนุ่มช่วยกันกางเต็นท์ ส่วนเบนก็จัดเตา จุดไฟเตรียมทำอาหาร ผมเดินสำรวจรอบๆ มันเงียบมากครับ เงียบจนได้ยินแค่เสียงลมพัดกับเสียงแมลง ตรงข้ามลำธารมีแนวต้นไม้หนาทึบ เหมือนจะมีเส้นทางเดินเล็กๆ แยกเข้าไปข้างใน ผมจำได้ว่ามันมีป้ายไม้เก่าติดไว้ ห้ามเข้า เขตเจ้าหน้าที่ ผมเห็นแล้วก็ถ่ายรูปเล่นเก็บไว้เฉยๆ ยังไม่ได้คิดอะไร ตกเย็น บรรยากาศเริ่มเย็นจัด มีหมอกบางๆลอยมาจากลำธาร พวกเรานั่งกินข้าว ดื่มเบาๆ คุยกันเฮฮาตามประสา จนถึงประมาณสามทุ่มกว่าๆฟิลที่เป็นคนชอบเดินสำรวจพูดขึ้นว่า เฮ้ย มึง เคยเห็นทางที่มันมีป้ายห้ามเข้าเมื่อวานปะกูอยากไปดูว่าข้างในมันมีอะไร ผมห้ามเลย อย่าเลยมึง มันเขียนห้ามเข้า มันอาจจะอันตรายนะ แต่เติ้ลกลับพูดขำขึ้นว่า อันตรายตรงไหนวะ แค่ดูนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็กลับ